สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสร้างและติดตั้ง Google Analytics สี่ นะครับ ก่อนอื่นก็ให้ล็อกอิน Google Account หรือ Gmail ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ analytics dot google dot com ครับ ซึ่งถ้าคนที่ไม่เคยมีบัญชีอยู่แล้ว มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้ครับ ก็คือหน้าสร้างบัญชีใหม่ครับ ส่วนคนที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้า Home ของ Property ที่เราติดตั้ง Tracking Code ไว้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามีรายงานและข้อมูลเข้ามาแล้วครับ คราวนี้ถ้าคนที่มีบัญชีอยู่แล้วจะสร้างบัญชีใหม่ ให้กดไปที่ Admin แล้วก็กดสร้างหรือ Create แล้วก็กด Account หรือบัญชี มันก็จะพามาหน้าสร้าง Account เหมือนกับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ ก่อนที่เราจะสร้างบัญชี มาดูโครงสร้างของ Google Analytics กันครับ ในหนึ่งบัญชี Google หรือ Gmail นะครับ เราก็สามารถที่จะสร้าง Google Analytics Account ได้มากกว่า หนึ่ง ตัว ซึ่งในแต่ละ Account ก็จะประกอบด้วย Property และก็ใน Property ก็จะประกอบด้วย Data Stream ยกตัวอย่างนะครับ บริษัท หนึ่ง บริษัท มีเว็บไซต์และแอปทั้ง Android และ iOS ซึ่งทั้ง สาม อันใช้ Customer Journey เหมือนกัน ดังนั้นบริษัทนี้ก็จะมี หนึ่ง บัญชี หนึ่ง Property และก็ สาม Data Stream โดย Data Stream แรกก็จะเชื่อมกับเว็บไซต์ อันที่สองเชื่อมกับแอป Android และอันที่สามเชื่อมกับ iOS โดยในตัวอย่างนี้จะสร้าง หนึ่ง บัญชี หนึ่ง Property และ หนึ่ง Web Data Stream เมื่อใส่ชื่อบัญชีเสร็จแล้ว ให้เลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วกด Next หรือถัดไป ใส่ชื่อ Property เลือกขอบเขตเวลาหรือ Time Zone เลือกสกุลเงินหรือ Currency เสร็จแล้วให้กด Next หรือถัดไป ระบุรายละเอียดของธุรกิจ เลือกอุตสาหกรรม เลือกขนาดของธุรกิจ เสร็จแล้วกด Next หรือถัดไป ขั้นตอนนี้ให้เลือกวัตถุประสงค์ของธุรกิจ ซึ่งจะมี ห้า หัวข้อให้เลือก เราสามารถเลือกวัตถุประสงค์ได้สูงสุด สี่ หัวข้อ ก็คือหัวข้อที่ หนึ่ง ถึงหัวข้อที่ สี่ แต่ถ้าหากเราเลือกหัวข้อที่ ห้า เราจะเลือกได้เพียงหัวข้อเดียว ซึ่งในแต่ละหัวข้อจะมีกลุ่มของรายงานที่แตกต่างกัน ในที่นี้ให้เลือกหัวข้อที่ ห้า แล้วกด Create หรือสร้างได้เลย ที่หน้าต่าง Term of Service ให้คลิกที่ Checkbox แล้วกดยอมรับได้เลย ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการสร้าง Data Stream ในที่นี้ให้เลือกเว็บ Data Stream ในหน้านี้ให้คุณระบุ ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์ที่จะติดตั้ง Google Analytics ซึ่งของผมก็คือเว็บนี้นะครับ ให้ Copy ยู อาร์ แอล มาได้เลย หลังจากนั้นให้เอา เอช ที ที พี เอส ออก แล้วก็ตั้งชื่อ Stream หลังจากนั้นให้กด Create Stream จากนั้นคุณจะเห็นคำแนะนำในการติดตั้ง ซึ่งมีตัวเลือกอยู่หลายทาง วิธีแรกก็คือการนำโค้ดในส่วนนี้ไปติดตั้งที่เว็บไซต์ในส่วนของ Head ซึ่งถ้าหากคุณสามารถแก้ไข HTML ของเว็บไซต์ได้ คุณก็สามารถเข้าไปทำเองได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่สามารถแก้ไขเองได้ ก็ให้คุณส่งโค้ดนี้ให้กับ webmaster ของคุณ เมื่อมีการเพิ่มโค้ดนี้ในเว็บไซต์แล้ว Google Analytics จะถูกติดตั้งที่เว็บไซต์ของคุณ และมันจะติดตามเหตุการณ์บางอย่าง เช่น การดูหน้าเว็บ การคลิกขาออก และการดาวน์โหลดไฟล์ หรือเหตุการณ์อื่นๆ คราวนี้เราก็จะลอง Copy Code ไปติดตั้งที่เว็บไซต์นะครับ ตัวนี้เป็นหลังบ้านของ Blogger ครับ สามารถเข้าไป edit HTML ได้ หลังจากที่เข้ามาที่หลังบ้านของเว็บไซต์ในส่วนของ HTML นะครับ ให้เรานำโค้ดที่ได้มาใส่หลังจากแท็ก head นี้นะครับ ก็คือนำมาวางหลังแท็กนี้ นี่คือส่วนของโค้ดที่ Copy มาวางครับ หลังจากนั้นกด Save คราวนี้กด Preview Block ครับ ลองกด Contact นะครับ คราวนี้วิธีการทดสอบว่าโค้ดเราติดตั้งได้สมบูรณ์ไหม ก็ให้กลับไปที่ Google Analytics ปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ ไปที่หน้าแรก หลังจากนั้นมาที่รายงานหรือ Report แล้วก็ดูที่ Real Time Report ครับ เราก็จะเห็นว่ามีข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับ มีผู้เยี่ยมชมหนึ่งท่านนะ ก็คือผมเอง โดยหน้าที่เข้านะครับก็จะมีหน้าแรกและหน้า Contact แสดงว่าเราติดตั้ง Google Analytics ที่เว็บไซต์นี้เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับบางเว็บไซต์ที่มีช่องให้กรอกรหัสติดตามของ Google Analytics เช่นเว็บไซต์ Blogger นี้ ในส่วนของ Setting จะมีช่องให้กรอกรหัสติดตามของ Google Analytics ได้ที่นี่ หรือหากเว็บไซต์คุณเป็น WordPress คุณก็สามารถที่จะติดตั้ง Plugin ซึ่งสามารถกรอกเฉพาะรหัสติดตามหรือ Measurement ไอ ดี ของ Google Analytics ได้ วิธีการนี้ทำให้คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปแก้ไข HTML ทำให้คุณสามารถติดตั้ง Google Analytics ได้ง่ายกว่าเดิม วิธีดูรหัสติดตามของ Google Analytics ให้ไปที่ Google Analytics ไปที่ Admin ไปที่ Data Stream คลิกที่เว็บ Data Stream ตรงนี้ก็คือรหัสติดตามหรือ Measurement ไอ ดี ให้คลิก Copy หลังจากนั้นให้มาที่ Blogger แล้วนำมาวาง กด Save หรือหากเป็น WordPress ก็ให้มาที่ Plugin แล้วก็นำรหัสมาวาง แล้วก็กด Submit สำหรับการติดตั้ง Google Analytics โดยใช้รหัสติดตามหรือ Measurement ไอ ดี นี้ เป็นวิธีที่ง่ายกว่าวิธีแรกที่คุณจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับ HTML ทำให้คุณสามารถติดตั้งบนเว็บไซต์ได้อย่างง่ายดาย เพียงแต่ว่าเว็บไซต์ของคุณจะต้องรองรับการติดตั้งแบบนี้ วิธีที่สาม เป็นวิธีการติดตั้งผ่านตัว Google Tag Manager เป็นวิธีที่น่าทำที่สุดนะครับ เพราะวิธีนี้จะทำให้คุณไม่ต้องพึ่งพานักพัฒนาเว็บไซต์หรือ Developer มากนัก เพราะว่า Google Tag Manager จะช่วยคุณจัดการรหัสติดตาม จัดการอีเวนต์ และจัดการโค้ดต่างๆ ที่คุณสามารถที่จะเพิ่มเข้าไปในเว็บไซต์ได้ โดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปแก้ไขโค้ดจริงๆของเว็บไซต์เลย ในการติดตั้งด้วยวิธีนี้คุณจำเป็นที่จะต้องสร้างบัญชี Google Tag Manager ใหม่ก่อน และสร้างคอนเทนเนอร์ภายในบัญชี หากคุณไม่รู้วิธีการสร้างว่าจะสร้างอย่างไร ให้ดูวิธีการสร้างที่ลิงก์ด้านล่างของวิดีโอ หลังจากที่คุณได้ติดตั้ง Google Tag Manager ที่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้คุณก็พร้อมที่จะติดตั้ง Google Analytics ให้ไปที่ Tag กด New คลิกที่ Tag Configuration คลิกที่ Google Analytics เลือก Google Tag ที่ Tag ไอ ดี ให้คุณไปที่ Google Analytics แล้วก็ Copy Measurement ไอ ดี จากนั้นก็นำมาวางที่ Tag ไอ ดี ตรง Triggering ให้คุณเลือก Initialization All Page แล้วก็ตั้งชื่อ Tag หลังจากนั้นก็กด Save มาทดสอบกันว่า Google Analytics ได้ติดตั้งที่เว็บไซต์หรือยัง โดยคลิกที่ Preview ที่หน้านี้ให้ป้อน ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์ที่เราติดตั้ง Google Tag Manager ไว้ หลังจากนั้นให้กด Connect มันก็จะเปิด ยู อาร์ แอล นี้ที่แท็บใหม่ และก็จะมี Windows Tag Assistant ขึ้นมา ซึ่งจะมี Status เป็น Tag Assistant Connect ให้กลับไปที่แท็บ Tag Assistant ไปที่ Initialization คุณจะเห็นว่าแท็กของคุณเริ่มทำงานแล้ว ลองตรวจสอบดูว่าข้อมูลของคุณมาที่ Google Analytics แล้วหรือยัง ให้ไปที่ Google Analytics ไปที่ Admin และเปิด DebugVIew ที่นี่คุณจะเห็น อีเวนต์ เช่น Page View คุณสามารถคลิกดูพารามิเตอร์ของเหตุการณ์ได้ และดูได้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าไหน หลังจากที่คุณทดสอบแท็กนี้แล้วว่าสามารถส่งข้อมูลมายัง Google Analytics ได้ แสดงว่าแท็กนี้ทำงานได้สำเร็จ แต่แท็กนี้ยังไม่เป็น Public มันยังทำงานเฉพาะ Preview Mode เท่านั้น ถ้ามีผู้ใช้คนอื่นเข้ามา แท็กนี้ถือว่ายังไม่ได้ติดตั้งที่เว็บไซต์ คุณจำเป็นที่จะต้องเผยแพร่แท็กนี้ไปยังเว็บไซต์ ให้คุณกด Submit หลังจากนั้นให้คุณตั้งชื่อเวอร์ชัน เพื่อที่คุณจะจำได้ว่าเวอร์ชันนี้คุณได้ทำอะไรไปบ้าง ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อว่า จี เอ โฟร์ Install และก็กด Publish เพียงเท่านี้ Google Analytics ก็ติดตั้งอยู่บนเว็บไซต์อย่างสมบูรณ์